ตอนนี้นะคะข่าวคุณทรายน่าจะแบบกระหึ่มว่อนโซเชียลไปหมดใช่ปะแพทก็อยากจะมาแชร์วิธีการดูแลรักษาปะการังดูแลทะเลยังไงคะง่ายๆ ข้อแรกเลยก็คือไม่ทิ้งขยะลงบนทะเล ปกติเวลาเราไปเที่ยวใช่ปะเราไปกับทัวร์เขาจะมีถังขยะกองกลางอยู่แล้วเราก็เก็บขยะไปทิ้งที่ถังขยะกองกลางเนาะหรือไม่ถ้ามันไม่มีจริงๆอะเราก็เก็บทิ้งที่กระเป๋าเราเองเนี่ยแหละ ข้อสองเลยก็คืออย่าไปจับอย่าไป touch อย่าไปทะลึ่งเบเบ้กับสัตว์ทะเล สมมติแกเจอฉลามอย่างเงี้ยก็อย่าเอามือไปแหย่ปากฉลามอะข้อสามเลยนะคะ ก็คือใช้ครีมกันแดดที่เป็น Reef Safe ซึ่งอุทยานไทยเขาจะห้ามอยู่สี่สารด้วยกัน ส่วนข้อสี่นะคะก็คือไม่เอาตีนไปเหยียบปะการัง ถ้าเรามองไม่ออก เฮ้ย อันนี้หินหรืออันนี้ปะการังนะ แกก็ไม่ต้องเอาตีนไปเหยียบอะไรทั้งหมดเลย อย่าเอาตีนหล่อนลงน้ำบางทีแกรู้สึกแบบ เฮ้ย ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันต้องการหาการหายใจ ฉันออกแกแค่นอนราบเว้ยหรือไม่ก็ให้พี่ไก่ช่วย เดี๋ยวนี้ไก่เขาก็ดูแลเราเป็น princess อยู่แล้ว เราก็แค่เกาะห่วงยางของพี่ไก่เว้ย แล้วก็แค่นำนอนดูให้มันเป็นแนวราบ แค่นี้แกก็จะไม่มีทางเอาตีนไปเหยียบปะการังแล้วข้อห้าสุดท้ายเลยนะคะ ก็คือวิธีการเลือกทัวร์ที่เขามีจริยธรรมเนาะ ซึ่งอันนี้อาจจะยากหน่อยแกอาจจะต้องไปดูรีวิวอะไรอย่างเงี้ย อย่าเห็นแกว่าเออทัวร์นี้มันถูกนะ ก็อยากจะให้ทุกคนน่ะช่วยกันดูแลรักษาทะเลบ้านเราจริงๆ เพราะจริงๆทะเลไทยสวยมากนะเว้ย แพทไปแบบทะเลมาค่อนข้างหลายประเทศเหมือนกัน ทะเลไทยก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน top of mind ของแพทเลยเว้ย